หลายคนอาจเคยได้ยินเรื่องราวความอาถรรพ์ของเขาพลึงกันมาบ้าง สำหรับผม บ้านเกิดผมจะอยู่แถบอำเภอเด่นชัย จังหวัดแพร่ ซึ่งจะว่าไปแล้ว แพร่กับอุตรดิตถ์ก็ไม่ได้ไกลกันเลย ขับรถข้ามไปมาแบบได้สบายๆ และนั่นเป็นจุดเริ่มต้นความหลอนของถนนสายนั้น ในวันหนึ่ง อย่างที่ผมไม่คาดคิดมาก่อนครับ เรื่องราวที่เกิดขึ้นในชีวิตผม ถือว่าผ่านมาหลายปีอยู่เหมือนกัน ช่วงนั้นจำได้ว่า ผมถูกตาต้องใจสาวเมืองอุตรดิตถ์คนหนึ่ง เลยออกจะห้าวหน่อย พอมีวันหยุดก็จะชอบขับรถไปหา เพื่อรับเธอออกมาทานข้าวกันอยู่เป็นประจำ แต่เราอาจจะไม่ใช่เนื้อคู่กันก็ได้ ทำให้ผมกับเธอไม่ได้คบหาดูใจกันต่อ โดยเรื่องราวที่เกิดขึ้นอยู่ในช่วงเวลาหนึ่งที่ผมไปรับเธอออกมาทานข้าว เป็นปกติในช่วงวันหยุด แต่วันนั้นอาจจะช้ากว่าปกติสักหน่อย เพราะเธอเลยไปช้อปปิ้ง ซื้อของตามประสาผู้หญิง ส่วนผมก็อาสาขับรถกลับไปช่วยถือของ พอให้ได้พูดคุยกันเป็นเพื่อนไป ซึ่งอาจจะเพลินไปหน่อยจนหลงลืมเรื่องเวลา เพราะโดยปกติแล้ว ผมจะออกจากอุตรดิตถ์เพื่อมุ่งหน้ากลับบ้านก่อนค่ำ แต่วันนั้นกว่าจะออกจากห้างสรรพสินค้าได้ ก็ทำเอาฟ้าเริ่มมืดแล้ว ระหว่างทางที่ผมขับรถไปส่งแฟน จะเป็นช่วงเวลาที่ยังไม่ค่อยรู้สึกอะไรเท่าไหร่ กับบรรยากาศแปลกๆ คือสองข้างทางเป็นภูเขาโอบล้อม เส้นนั้นหากใครเคยผ่านไปจะรู้ดีว่า ต้องขับรถด้วยความระมัดระวังมาก เพราะถ้าพลาดหลุดโค้งคงตกเหวกันไปเลย ด้วยที่กั้นขอบทางไม่ได้สูงมากนัก แต่ก็ด้วยความที่รถผมเป็นรถที่ไม่สูงเท่าไหร่ แม้กำแพงกั้นขอบทางจะไม่สูงมาก แต่ก็อยู่ในระดับที่บดบังสายตา ไม่ให้มองลงไปเห็นภาพชวนหวาดเสียว หรือขนลุกได้ของป่าเขาทึบๆ เขียวขจีในตอนกลางวัน และดำทะมึนในตอนกลางคืน สำหรับผมเองยังคงจำความรู้สึกในค่ำคืนนั้นได้เป็นอย่างดี ด้วยระหว่างที่ขับรถไปส่งแฟนสาวที่บ้าน ก็เหมือนว่าเรายังมีเพื่อนคุยไปตลอดทางอยู่ ก็ไม่ค่อยรู้สึกกังวลใจอะไร ได้แต่พยายามขับรถด้วยความระมัดระวัง เพื่อให้เดินทางไปถึงจุดหมายโดยสวัสดิภาพ และไม่ช้าหรือเร็วจนเกินไปนัก ระหว่างทางที่ผมขับไปเรื่อยๆนั่นเอง มีอยู่ช่วงหนึ่ง ผมรู้สึกแปลกๆ เหมือนพอผ่านจุดนั้นมาได้ มันจะรู้สึกเย็นจนหนาวเยือกขึ้นมาอย่างบอกไม่ถูก หนาวจนขนลุกเกลียวขึ้นมาเฉยๆ ทำเอาใบหน้าของผมน่าจะออกซีดๆจนแฟนผมรู้สึกถึงกับถามออกมาด้วยว่ามีอะไรหรือเปล่า ผมก็ไม่กล้าพูดอะไร ได้แต่บอกไปว่าแค่รู้สึกเย็นๆ เธอก็เลยเบาแอร์ให้ เพราะนึกว่าผมเย็นเพราะแอร์เปิดแรงไปหน่อยประมาณนั้น หลังจากนั้นทุกอย่างก็เข้าสู่ภาวะปกติ ไม่ได้มีอะไรผ่านเข้ามาทำให้ผมรู้สึกแปลกๆ เหมือนช่วงที่ผ่านจุดนั้นสักเท่าไหร่ จนเมื่อผมขับรถไปส่งแฟนไปที่เรียบร้อยแล้ว ก็ต้องย้อนกลับไปตามถนนสายเดิม คือสายเขาพลึงเด่นชัย มุ่งหน้ากลับบ้านที่แพร่ ขณะขับรถไปเรื่อยๆ ผมก็อดกังวลใจและคิดไปสารพัดไม่ได้ว่า ทำไมถนนสายนี้ถึงดูมืดไปหมด รถราแต่ละคันกว่าจะผ่านมาให้เห็นสักทีก็มีน้อยมาก แต่ครั้นจะมากังวลใจอยู่ มันก็คงไม่ใช่ที่ ผมก็ได้แต่พยายามขับรถต่อไปเรื่อยๆ เพื่อไปให้ถึงจุดหมายปลายทาง คือเมืองแพร่บ้านของผม เสียงเพลงในรถเป็นเพลงเบาๆ ที่ผมเปิดพอไม่ให้มีความเงียบจนเกิดความหลอนขึ้นมาเองได้ ด้วยมานึกได้ว่า เคยได้ยินข่าวความอาถรรพ์ของเขาพลึงแห่งนี้อยู่เหมือนกัน เขาพลึงนั้นค่อนข้างลี้ลับ อาจเป็นเพราะเต็มไปด้วยพื้นที่ป่า อันมีเจ้าป่าเจ้าเขาคอยปกปักรักษาอยู่ เมื่อเป็นเช่นนั้น ผมก็เกิดความหลอนขึ้นมาอย่างไม่รู้สาเหตุ เมื่อรู้สึกได้ถึงความเย็นเฉียบแบบฉับพลันอีกครั้ง ในช่วงเวลาขากลับจากบ้านแฟนและผ่านจุดเดิมๆ ซึ่งนับว่าน่าประหลาดใจที่ทำไมตรงจุดอื่นไม่ได้เยือกเย็นมากนัก แต่จุดนี้กลับเป็นจุดเดียวกันกับที่ผมรู้สึกก่อนหน้านี้ ผมพยายามไม่คิดอะไรมาก ตั้งสติในการขับรถ เพื่อเดินทางไปให้ถึงจุดหมายปลายทางให้เร็วที่สุด ขณะขับรถไปเรื่อยๆนั่นเอง อย่างที่ผมเกริ่นไว้ก็คือ มันรู้สึกถึงความเย็น ราวกับจุดเยือกแข็ง ต้นคอเย็นเฉียบ ขนลุกเกลียวไปหมด เท่านั้นยังไม่พอ ยังมีเสียงนกกลางคืน และแมลงสารพัดระงมไปทั่วผืนป่า ทิวเขาที่โอบล้อม ปรากฏเป็นเงาดำทะมึน ชวนขนหัวลุกหนักขึ้นไปอีก โดยเฉพาะแสงไฟที่สาดส่องลงบนพื้นถนนได้แค่ระยะทางจำกัด มุมกว้างสองข้างทาง ก็จะเห็นแค่กำแพงกั้นเป็นแนว เพื่อป้องกันอุบัติเหตุตลอดเส้นทาง ระหว่างที่ผมขับรถไปเรื่อยๆนั่นเอง ผมได้ยินเสียงนกบางชนิดที่ผมเองก็ไม่รู้จัก รู้แค่ว่าเสียงร้องของมันประสานเสียงกันได้น่าสะพรึงกลัวมาก ดังแควกแควกก้องไปทั่วทั้งป่า ขนาดว่าผมอยู่ในรถยังดังทะลุเข้ามาได้ขนาดนี้ ถ้าได้อยู่นอกตัวรถคงชวนขนลุกไปกว่านี้แน่ๆ จำได้ว่าค่ำคืนนั้น ผมพยายามระงับความกลัว และตั้งสติอย่างมากที่จะประคับประคองรถไปตามเส้นทางสายนั้น ที่ว่ากันว่ามีอาถรรพ์มากมาย แต่บางคนก็บอกว่า ถนนสายนี้ปราบเซียนจริงๆ เพราะนอกจากทางโค้งคดเคี้ยวแล้ว บางช่วงยังเสี่ยงต่อการตกเขาเอาง่ายๆอีกด้วย ผมขับรถต่อไปเรื่อยๆ พยายามสลัดความหวาดกลัว และเรื่องราวต่างๆที่พอจะได้ยินมา ที่จะว่าไปแล้วก็อาจทำให้เราจิตตกจนเกิดความกลัวขึ้นมาได้ รถวิ่งไปเรื่อยๆ เหมือนวิ่งฝ่าแดนสนธยา คือมันมืดไปหมด แต่ยังนับว่าโชคดีที่แสงไฟจากหน้ารถ ยังพอส่องสว่างไปให้เห็นหนทางข้างหน้าอยู่บ้าง แต่บางครั้งการได้มองเห็นมันกลับกลายเป็นดาบสองคมไปได้ เมื่อจู่ๆผมรู้สึกเหมือนมีบางอย่างเคลื่อนไหวอยู่ด้านหน้า ตามแสงไฟที่สาดส่องไปกระทบ มันเป็นอะไรบางอย่างที่เคลื่อนไหวอยู่บนกำแพงกั้นสองข้างทาง กันอันตรายสำหรับรถที่อาจจะเกิดอุบัติเหตุ จะพุ่งหลาลงไปในเหวนั่นง่ายๆ แต่ว่าเวลานั้น ผมไม่ได้โฟกัสไปเรื่องพุ่งหลาลงไปในเหว แต่บางสิ่งที่เคลื่อนไหวมันชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ จนทำเอาผมแทบช็อกไปต่างหาก สิ่งที่ผมเห็น ลักษณะคล้ายมือคน ที่พยายามเกาะขอบคอนกรีตนั่นเอาไว้ แต่อะไรจะโผล่ขึ้นมาหลังจากนั้นต่างหากที่ผมคิดไปสารพัด ก่อนจะแทบช็อกเสียให้ได้ เมื่อมีร่างที่ค่อยๆโผล่พ้นขอบคอนกรีตขึ้นมา เป็นร่างมอมแมมเปื้อนเปรอะไปหมด แม้แสงไฟจะไม่สว่างจัด แต่ก็เห็นชัดถึงใบหน้าที่ซีดขาว ดวงตาที่นอกจากจะมีสีแดงสะท้อนแสงไฟหน้ารถ ยังมีแววเศร้า ใบหน้าที่ซีดขาวเต็มไปด้วยบาดแผล ร่องรอยเหมือนโดนอะไรบางอย่างบาดลึก แต่วินาทีนั้นผมไม่ได้คิดไปถึงว่าเขาเจออะไรมา หรือว่าเกิดอะไรขึ้นกับเขากันแน่ ใจผมคิดแต่ว่าผมคงเจอดีเขาให้แล้ว สถานการณ์สภาพที่เต็มไปด้วยป่ารกทึบ ใครจะปีนขึ้นมาจากแท่งแบรีเออร์ หรือแท่งคอนกรีตที่วางกั้นขอบทางเอาไว้ได้ นอกจากไม่ใช่มนุษย์อย่างเราๆ เอาแค่ดวงตาที่แดงก่ำนั่น ผมก็ว่าผิดปกติแล้ว แม้ว่าอาจเป็นไปได้ ว่าด้วยแสงไฟที่สาดส่องกระทบทำให้เกิดสีแดงเป็นเงาสะท้อน แต่ถึงอย่างนั้นมันก็ยากจริงๆ ที่ใครสักคนจะปีนขึ้นมา คิดได้แค่นั้น ผมก็แทบสติหลุด ต้องใช้ความพยายามค่อนข้างสูงมาก ที่จะพาตัวเองให้หลุดพ้นจากจุดนั้นมาให้ได้ แต่ด้วยสภาพความเป็นจริง การขับรถคนเดียวในเวลากลางคืน นอกจากพื้นที่ค่อนข้างเปลี่ยว รถจะวิ่งผ่านมาสักคันก็น้อย ยิ่งทำให้จิตตกได้อยู่เหมือนกัน หรืออย่างน้อย ถ้าผมมีเพื่อน หรือแฟนนั่งมาด้วย ก็คงไม่อาการหนักขนาดนี้ ผมยอมรับว่าในเวลานั้นใจเต้นแทบไม่เป็นจังหวะ ผมพยายามตั้งสติที่จะขับรถให้ผ่านจุดวิกฤตนั้นมาได้ แต่ดูเหมือนร่างที่ผมเห็นจากแสงไฟที่สาดส่องกระทบเมื่อครู่ก่อน กลับเหมือนไล่ตามหลังรถมาด้วย จะว่าล่องลอยหรือว่าวิ่ง อันนี้ผมไม่มั่นใจ ด้วยความมืดจากทางด้านหลัง มันมีเพียงแสงจันทร์ที่สาดส่องลงมา พอให้เห็นเลือนลางว่าเป็นร่างที่เคลื่อนตามมาเท่านั้น จะเป็นหญิงหรือชาย ยังให้คำตอบตัวเองไม่ได้ จนถึงทุกวันนี้ ผมรู้แต่เพียงว่า ผมไม่ได้ตาฝาดไปแน่ๆ เพราะไม่ว่าจะหันกลับไปมองที่กระจกมองข้างสักกี่ครั้ง ก็ยังคงเห็นภาพนั้นเคลื่อนที่อยู่ไม่ไกล ต่อเมื่อผมเร่งเครื่องหนีด้วยความเร็วรถที่เพิ่มขึ้น ก็อดที่จะหวั่นกลัวต่อสภาพถนนที่มีความลาดชันและคดเคี้ยวบางช่วงไม่ได้ ผมยอมรับว่าในช่วงเวลานั้น มันเต็มไปด้วยความมืด ท่ามกลางขุนเขาทะมึน ไม่รวมความน่าสะพรึงกลัวของเสียงประหลาดสารพัดที่ดังระงมไปทั่ว มันทำให้ผมเองต้องใช้สติอย่างมากในการขับรถต่อไปข้างหน้า บางช่วงผมนึกภาวนาต่อเจ้าป่าเจ้าเขา ขอให้ช่วยปกป้องผมให้เดินทางปลอดภัยไปถึงจุดหมายให้ได้ โดยไม่พยายามที่จะขับรถให้เร็วขึ้น เพราะรู้ดีว่ายิ่งเร็วเท่าไหร่ หากเกิดอุบัติเหตุขึ้น มันก็ต้องร้ายแรงมากเท่านั้น ทันทีที่พ้นแนวคอนกรีตที่เสริมเป็นกำแพงกั้นขอบทาง แม้บนเส้นทางเรียบที่ไม่มีหุบเหว แนวเขาอันชวนสะพรึงมากนัก ก็ยังไม่วายมีเสียงสุนัขของชาวบ้านที่พากันเห่าหอนขึ้นมา ในท่ามกลางความเงียบและมืดสนิท แถมสองข้างทางยังหาบ้านเรือนผู้คนยากจริงๆ มองไปทางไหนก็มีแต่ป่าทึบ ที่ผมจำได้ว่าในช่วงเวลากลางวัน มันช่างงดงามจริงๆ แต่ตกกลางคืน ภาพความงามเหล่านั้น มันทั้งดูเหงาและหลอนๆอย่างบอกไม่ถูก ผมเหยียบคันเร่ง เร่งความเร็วรถในระดับที่ไม่จัดว่าเร็ว หรือว่าช้าจนเกินไปนัก ตาม GPS บอกทาง น่าจะอีกไม่ไกลก็จะเข้าเขตชุมชน ซึ่งแน่นอนว่า เมื่อถึงเขตชุมชนแล้ว ผมมั่นใจในการขับรถของตัวเองมากขึ้นกว่านี้แน่ ระหว่างความคิดของผมดูวุ่นวายสับสน ผมกลับรู้สึกถึงเงาดำที่พาดผ่านจากอีกฝั่งมาถึงฟากถนนฝั่งที่ผมขับรถอยู่ วินาทีแรกคือตกใจว่ามันคืออะไรกันแน่ แต่เมื่อเหลียวไปมองอีกที พอเห็นชัดเจนว่าเป็นแค่ใบไม้กิ่งไม้ใหญ่ที่ไหวไปตามแรงลม ผมก็ค่อยใจชื้น มานึกถึงว่าคนเราเวลาที่รู้สึกหวาดกลัวอะไรอยู่ จิตมันแทบจะไม่นิ่งเอาเสียเลยจริงๆ ไม่ว่าจะมองดูอะไรก็น่าหวาดกลัวไปหมด และนั่นทำให้ผมเชื่อว่าจิตของคนเรานี่แหละที่ปรุงแต่งเก่งที่สุด เพราะบางเรื่องเราอาจคิดไปเองจนกลายเป็นหลอนไปเองก็ได้ แต่บางเรื่องผมก็รู้ดีว่ามันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริง เพราะหลังจากผมพยายามประคับประคองรถ จนพ้นจากแนวทางแห่งความมืดของเส้นทางที่เต็มไปด้วยราวป่านั้นมาได้ ผมก็แทบจะหาจุดพักรถให้เจอ เพื่ออย่างน้อยจะได้ลดความหลอนในใจ และตั้งสติให้หลุดพ้นจากความกลัวไปได้ แต่เอาเข้าจริง ผมว่าผมหลอนกว่าเดิมเสียอีก เมื่อระหว่างที่จอดพักรถ แฟนผมโทรมาถามว่าถึงช่วงไหนแล้ว ก่อนที่จะเล่าว่า เธอไม่กล้าบอกว่ามันมีจุดหนึ่งบนถนนสายนี้ที่ค่อนข้างเฮี้ยนอยู่ เพราะครั้งหนึ่งเคยเกิดอุบัติเหตุใหญ่ขึ้นบนถนนสายนี้ พร้อมๆกัน เธอก็ขอโทษที่ทำให้ผมกลับค่ำทำให้ต้องขับรถตอนกลางคืน และเสี่ยงอันตรายแบบนี้ แต่เอาเข้าจริง สิ่งที่เธอเล่าและจุดเกิดเหตุนั้น มันก็ทำเอาผมแทบขนลุกเกลียวด้วยความสะพรึงกลัว ในสิ่งลี้ลับเหนือธรรมชาตินั้นไม่ได้ เมื่อย้อนกลับไปในช่วงนั้น ที่ครั้งหนึ่ง เคยมีข่าวของคณะผู้เกษียณอายุ ได้เดินทางไปท่องเที่ยวแถบจังหวัดแพร่และจังหวัดน่าน แต่ได้ประสบอุบัติเหตุรถตกเหว บนช่วงถนนสายเขาพลึงเด่นชัยแห่งนี้ จนกลายเป็นข่าวดังเมื่อหลายปีก่อน เนื่องจากเป็นอุบัติเหตุใหญ่ที่มีผู้เสียชีวิตจำนวนมาก เกือบ 20 รายด้วยกัน และเรื่องราวในครั้งนั้นก็ทำเอาชาวบ้าน และผู้สัญจรใช้รถใช้ถนน พากันหวาดกลัวต่ออุบัติเหตุที่เกิดขึ้นมาโดยตลอด บ้างก็ว่าเกิดจากความประมาทของคนขับ ที่อาจจะใช้ความเร็วสูงเกินไปทำให้หลุดโค้ง หรือบางคนก็ว่าเกิดจากผู้ขับขี่ไม่มีประสบการณ์มากเพียงพอทำให้ไม่สามารถควบคุมรถเอาไว้ได้ หรือบางคนก็ว่าเป็นเรื่องราวของอาถรรพ์เรื่องลี้ลับเหนือธรรมชาติ ที่มักเกิดขึ้นเหนือเขาพลึงแห่งนี้ ขุนเขาที่รกทึบเต็มไปด้วยแนวป่า และเขตอนุรักษ์พันธุ์สัตว์ ที่อาจมีเจ้าที่เจ้าทางและเจ้าป่าเจ้าเขาที่ค่อนข้างแรงอยู่ หากผู้ใดไม่เคารพยำเกรง ก็อาจทำให้เกิดเหตุร้ายแรงขึ้นในชีวิตได้ นอกจากนี้แฟนผมยังเล่าให้ฟังอีกด้วยว่า มีอยู่ครั้งหนึ่ง เธอและครอบครัวได้เดินทางผ่านเส้นทางนั้นในยามค่ำคืน หลังจากกลับจากงานบ้านญาติ โดยไม่คิดอะไรด้วยความที่เป็นคนในพื้นที่ ต่อเมื่อขับรถผ่านจุดเกิดเหตุ ก็ได้พบเงาดำทะมึนเกาะอยู่ตามแนวแท่งเบรีเออร์บ้าง บางรายก็นั่งร้องไห้อยู่ริมถนน แม้ความมืดจะทำให้มองไม่เห็นถนัดชัดเจนมากนัก แต่เสียงสะอื้นมันดังระงมผ่านเข้ามาถึงภายในห้องโดยสาร แฟนผมยังบอกอีกว่า เธอยังจำเสียงร้องโหยหวน เสียงร้องขอความช่วยเหลือในค่ำคืนนั้นได้เป็นอย่างดี แม้ว่าเหตุการณ์จะผ่านมานานแล้ว แต่ก็เป็นจุดเดียวจริงๆบนถนนสายนี้ ที่เธอพยายามหลบเลี่ยงและผ่านเส้นทางนั้นในยามวิกาลให้น้อยที่สุด ผมแทบจะขนลุกขนพองไปกับเรื่องเล่าที่แทบจะลืมเลือนไปแล้วถึงอุบัติเหตุในครั้งนั้น แต่อย่างไรก็ตาม เมื่อได้ยินแฟนผมเล่าให้ฟัง มันก็ยิ่งทำให้ผมชัดเจนในสิ่งที่เห็น โดยที่ผมไม่กล้าเล่าให้แฟนผมฟังเลยสักนิด ว่าผมเจอมากกว่าที่แฟนผมได้เจอเสียอีก เพราะแฟนของผมอาจได้ยินแค่เสียง แต่สำหรับผมคือมาในสภาพให้เห็นโดยไม่คาดคิดกันเลย หลังจากวันนั้นมายังมีอีกหลายครั้งที่ผมขับรถไปรับแฟนที่นั่น แต่ในหลายครั้งนั้น ผมเลือกที่จะไปในเวลากลางวัน และไม่ยอมอยู่ต่อจนมืดค่ำเด็ดขาด ด้วยความหลอนที่จำฝังใจ จนในภายหลัง เมื่อผมเลิกลาไปกับแฟนสาวแล้ว ก็แทบไม่ได้ผ่านไปเส้นทางนั้นอีก หรือจะเรียกว่านานๆครั้งจะผ่านไปสักทีก็ว่าได้ แต่ทุกเรื่องราวอันน่าสะพรึงกลัวที่ผมได้เจอ ก็ยังคงเป็นภาพจำที่ผมยังจดจำได้ไม่ลืม แม้ว่าเวลาจะผ่านไปเนิ่นนานเพียงใดก็ตาม และนั่นนับเป็นอีกหนึ่งประสบการณ์หลอนที่ผมได้เจอมากับตัวเองในครั้งนั้น เมื่อหลายปีผ่านมาแล้ว และหากมีเวลา ผมก็ยังคงทำบุญอุทิศส่วนกุศล ให้กับผู้ล่วงลับบนเส้นทางสายนั้นเสมอ เพื่ออย่างน้อย ผมจะได้ลบเลือนความทรงจำอันสุดสะพรึงนั้นไปให้ได้ครับ